ฮัลโหล ฮัลโหลครับ กราบสวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง เอ ไฟ ออ ยู วันนี้เราจะมา มาเล่นแอปนาฬิกาเบนเทนกันนะ มา โอ้เสียงดังเกินไปวะเนี่ย บ้านผมมันกำลังฝนตก เออไม่ใช่ฟ้าอากาศร้องอยู่นะ มา มาเริ่มคำสั่งแรกเลย สแกนเอเลี่ยนใช่ไหมวะคำสั่งเนี้ย อุ้ยเฮ้ย ตัดคลิปก่อนเอาผิดอัน กลับมาแล้ว มันต้องอันนี้ ขวาซ้ายขวาซ้าย ปุ๊บ ผมจำแค่สูตรได้บางสูตรแหละที่ผมจำได้อะ ชีทโค้ดนะ ต่อไป อันนี้ขวาซ้าย ใช่ไหมว่านะ อ่า แต่สูตรที่แบบอันนี้มันไม่ ไม่เชิงยากเลยแต่ว่าลืมปล่อย มาเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะ ตอนนี้เราจะมาถึง เออวะหอภาพเอลิฟอร์ดกันนะ มา สูตร ขวา จะเหมือนโหมดสแกนแหละแต่ ขวา ขวา
Command accepted. Uncatalogued D N A detected.
ดาวน์โหลด ดี เอ็น เอ คลิปนี้ก็ไม่มีตัดต่ออะไรนะ วันนี้ขี้เกียจ หาอะไรว่างๆก่อน มา อันนี้เป็นแค่แบบโมเดลแบบทดลองเฉยๆแหละไม่เชิงแหละ มา
Command accepted.
Severe genetic damage detected. Should we attempt to repair?
กด
Genetic damage repaired.
มันอัปเดตนะอืม มีเอเลี่ยน X ด้วย แบบ
Command accepted. Uncatalogued
โอ้ลืมอีกแล้ว กลับมาอีกครั้ง อ่ะทำเหมือนตรงนี้แต่ห้ามไปข้างขวา ไม่เชิงหรอกห้ามไปตรงนี้
Command accepted.
สูตรทำลายตัวเอง
Destruct sequence completed and engaged. Detonation in T minus ten seconds.
สูตรทำลายตัวเองละ
Five,
สามสิบนาทีแต่ไม่ถึง
four, three, two, one.
ปุ่ม กด <coughs> เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อน ส่วนของ Ultimate Click ก็เหมือนกับไอตัวนี้แหละ อ่ะ ก็ทำเหมือนกัน ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ปุ๊บ
Command accepted.
โหมดสแกน
Uncatalogued D N A detected. Uncatalogued D N A acquired. Scan complete.
มีเอเลี่ยนเพิ่มนะ มี Fast Tag กับ Four Arm Diamond Head และ Clockwork ด้วย ชื่อแต่ละชื่อนี่จำโคตรยาก มาขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา พอแล้วมั้ง ปุ๊บปุ๊บ
Command accepted.
Severe genetic damage detected. Should we attempt to repair?
เฉพาะบางสูตรที่ผมบางสูตรผมจำได้นะ พอ คือมันจำยากแหละ
Genetic damage repaired.
ต้องจดเอาไว้ ส่วนของ เดี๋ยวตัด ส่วนของ Half Universe มา ขวา ขวา เอ้ย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย
Unlock code accepted. New life form identified.
โหมดนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมไม่เคยดู
Attempting D N A analysis and code acquisition.
น่าจะสแกนเอเลี่ยนแหละ
New life form D N A analyzed. Acquisition complete.
ขวาซ้าย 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 แล้วก็ไปปุ๊บ
Unlock code accepted. Randomizer function activated.
เปิดฟังก์ชันละ เนี่ย เดี๋ยวตัดคลิปก่อน ไม่ต้องแล้วมั้ง เฉพาะจำได้นะ สิ่งที่เขาเพิ่มมาก็คือเอ็นตัวนี้เลย Omnitrix ในตอนเบนเทนค่าคลาสสิก ตอน Game Over ใช่ไหมว่าตอนนั้นแหละ สูตรก็เท่าเดิมนะ ขวาซ้าย ขวาซ้าย เอาเปิดโหมดแล้ว โอ้เหมือนมันหยุดแล้วอะ ประมาณนี้ปุ๊บขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ก็เท่าเดิมแหละ มันก็เหมือนเดิมแหละแต่ เปลี่ยนดีไซน์แหละ ตอน game over
Ultimatrix must complete Potus Altiari.
ต่อไปก็คือ Ultimatrix ในเกม Ben ten Ultimate Alien Cosmic Eruption อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านผิดก็ขออภัย มา เนี่ย เววิทฟุแต่ไม่มี Ultimate นะก็แค่ปุ๊บกดเทหน้า เอาล่ะมันเป็นจะมั่นกันครับผู้ชม ผมแค่มาเล่นรีวิวแอปนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิป กันด้วยครับ ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ บาย บาย อย่าลืมกด ติดตาม